ฮาโลวีน ลูกชายตั้งหนาให้ค่ะมีผี
เฮ็ดแล้ว
อ่ะ
ไป
ต่อไป จะเป็นผีป่ะนี่อ่ะ ต่อไป
อะไรสิ
เอาเฮ็ดข้างข้างเลย
อ่านข้าวเหรอ ไม่เป็น
เฮ็ดตาดำเฮ็ดแผลก็ได้เฮ็ดแผล
โอเค จะแท้ตรงนี้ชิว ชิวชิวชิวแท้ แผลที่สอง
นี่มายืนตรงนี้ถ่ายเบื้องหน้าสร้างค่ะถ่ายสีให้เบื้องหน้าสร้างถอดซ้ายออกก็ได้ค่ะ
ชิว ชิวชิว ชิว ชิว
หน้าสร้าง
หน้าสร้าง
ก็ สลับกันเปลี่ยนถ่ายกัน
เป็นไง
เป็นไดสร้าง
อ่ะทำไป โอเคยังเป็นผีได้ยัง
เดี๋ยวก็ว่า ฟันเด็ม
ใส่ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้นะคะ
ทำไป จิตรกรเขาตั้งใจวาดแห้งค่ะ ตาบกระพริบเลยสุดยอด
ตั้งใจครับสร้างเฮา
ตั้งใจ
เลือดเสือ
โอเคเด็ดกุหลาบ
ฟันจี้เลย
เบิ้งฟัน เบิ้งฟันค่ะโอ้ยสุดยอดกัดเลือดแตกเลย ไหนปากกินเลือดตรงไหนไหนเลือดพอเห็นไม่เลือดเลย
เขียนเลือด
เลือด <coughs> โอเคใช้เลือดเลือด
นี่แต่แขวพิษอ่ะ
เฮ็ดแขวพิษ
แน่ สร้างเฮ็ดหยังก็ผิด
แขว
แขวพิษ
เขียนใหม่ เดี๋ยวเสร็จเลยต้องไปเขียนเลือด ใส่เลือดอะไร
เอาเลือดเลือด อันนี้เรียนย่นก็มีเลือด
ตรงนี้ ชีส
แม่
เป็นแถว
เบิ่งฟันแอบมองหา
นี่
ใส่ชีสเลย
เป็นผียัง
สร้างอีกจัง เออเลือดไหลลงมาเฮาไหลลงมาข้างไป
เสร็จแล้ว
พอเป็นผีได้ยัง
ข้าวแล้ว
โอเคยังนี่
โอเคแล้ว
พร้อมยัง
เบิ่งหน้าพี่อะเป็นตาย้านอยู่บ่นี่
น่ากลัว
<laughs>
เดี๋ยวไป ไลฟ์สดกินข้าวปุ้นขายข้าวปุ้นกับลูกชายกันค่ะแล้วพบกันใหม่เด้อบ๊ายบาย
โอเค
แพ้
แพ้ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพี่ซิเทนองให้บอกแน่นะคะพี่โสระยาอะดีเจเพลงมาหรือยังคะดีเจ หายังมาเห็น
นี่เดียว
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ พี่ถามว่าพี่ออยเดพี่ออย
จิ้มว่า
พี่ออยนะคะ พี่ออยไปซื้อเนื้อค่ะ พี่ออยไปซื้อเนื้อมาซอยจุค่ะอยู่เดน4 ทุ่มก็ขายแล้วนะคะ หลังจากที่พี่ออยอัด cover เสร็จนะคะพรุ่งนี้ฝากติดตามนะคะ เพลง cover ของพี่ออยโอ้ไม่ใช่สิวันที่3พูดผิดขออภัย วันที่3นะคะ วันที่3ช่อง YouTube ของออยแสงสินนะคะ เพลง ชุดล้างใจอุ้ยเกือบขึ้นโบออก
ชุดหลานใจเหรอ
สมองสมอง ใช่ค่ะ ชื่อเพลงชุดล้างใจนะคะ เป็นเพลง cover นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องออยแสงสิน Official นะคะ ใหม่ล่าสุดค่ะ cover เพลงชุดล้างใจ เพราะเพราะจากออยแสงสินค่ะ
น้องปุ๊บกดปั๊บ
กดปั๊บ กดปั๊บ กดกระดิ่ง อ่ะ เสียงมา <laughs> คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขามีอีกหนึ่งรายการวันนี้เรามาทำอะไร กินข้าวปุ้น
กระปุ่น
ของ
แข็งขิง
ออยแสงสินข้าวปุ้นออยแสงสินมีอะไรบ้าง อ่ะตีระฆังอีกครั้งหนึ่ง มีอะไรบ้างเอามาโชว์เลย มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
พริกกับน้ำตาล
พริกก็น้ำตาล
ปลาร้า
ปลาร้า
อันนี้ก็อะไร
อันนี้คือพริกเปียก
พริกโพ พริกเปียก
พริกเปียกค่ะ
อันนี้ก็เส้น
เส้นนะคะ1ห่อ ได้ทุกอย่างนี่เลย พร้อมกินพร้อมทาน 35 บาท 3ห่อร้อย
ครบชุด
ดีเจคะกดกระดิ่งค่ะ
ก็ดี
<laughs> เขินค่ะเขินค่ะ นี่คือ แม่ค่ะเอ้ยพ่อขานะคะพ่อขาไม่ดีเจเพลงมาหรือยังคะดีเจ
ห้าบอยแข็ง
ดีเจเอาเพลงของแฟนดีเจก็ได้
เป็นตามเจียป่ะ
มิ้นตันมิ้นตันก็ได้ ไหนแฟนแฟน
น้องว่าพี่มือเอา
พี่มัวเอา กดสองมือพร้อมพี่มัวเอา อร่อยไหมเอากินให้คุณลูกค้าขาดูหน่อยค่ะ มาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ค่ะ มาชิมข้าวปุ้นกัน โอ้ดีเจเพลงไม่มาสักที เอาเพลงยังก็ได้ค่ะ
อร่อย
อร่อยพูดสิคะ
อร่อย
อร่อยนะคะ อย่าลืมกดหัวใจให้พ่อค้าใหม่เป็นกำลังใจให้พ่อค้าใหม่ด้วยหัวใจรัวๆค่ะ กดเรียกลูกค้าค่ะ เวลาคุยกับลูกค้ามองตาเรามองไปที่กล้องนะคะ กล้องโทรศัพท์ตรงนั้นนะคะ ตรงกลางนะคะ
โอเค
มันจะรู้สึกว่าเรามองตาคุยกับลูกค้านะคะ เวลาคุยนะคะ แล้วเราก็พูดว่า อย่าลืมให้กำลังใจนะคะ กดหัวใจรัวๆมาเลยครับ
อ่าฮะ
ดีเจครับ กดกระดิ่งครับ
อืม
<laughs> ดีเจครับ เปิดเพลงอะไรก็ได้ครับ โอ้ดีเจเหลือกโดนแห้งค่ะ